สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โป๊ะแล้วเมียซักผ้านวมสะบัดทีเงินปลิวว่อนผัวสารภาพแทบไม่ทัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดตะลึง เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า หญิงชาวจีนรายหนึ่งต้องเจอกับเหตุการณ์สุดช็อก หลังเธอได้เอาผ้าห่มออกไปตากแดด แต่ขณะที่เธอสะบัดผ้าห่มนั้น ได้มีธนบัตรจำนวนมหาศาล ได้ร่วงหล่นปลิวว่อนตกลงไปที่ระเบียง ได้ร่วงหล่นปลิวว่อนตกลงไปที่ระเบียงของเพื่อนบ้านชั้นล่างทำเอาทั้งเธอและเพื่อนบ้านต่างยืนอึ้งไปตามๆกัน ก่อนรู้ที่มาของเงินยิ่งไม่น่าให้อภัย โดยรายงานระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในมณฑลอานฮุย ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน หลังหญิงแม่บ้านรายหนึ่งกำลังทำความสะอาดบ้าน และต้องการเอาผ้าห่มไปตากที่ระเบียง แต่เธอกลับไม่คาดคิดว่าการสะบัดผ้าห่มแรงๆ จะกลายเป็นการพบขุมทรัพย์ครั้งใหญ่ ธนบัตรจำนวนมากปลิวไปตามลม และทั้งหมดตกลงบนระเบียงของเพื่อนบ้านชั้นล่าง ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวทำเอาเธอและเพื่อนบ้านต่างตกตะลึงอย่างมาก ก่อนที่ภรรยาจะตะโกนบอกเพื่อนบ้านชั้นล่างว่ารอสักครู่ ฉันจะลงไปหยิบมันขึ้นมา โดยในตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าควรลงไปเก็บเงินชั้นล่างดี หรือยืนนิ่งๆถ่ายคลิปวิดีโอ และโทรแจ้งตำรวจเพื่อป้องกันเพื่อนบ้านขโมยเงิน นอกจากนี้เธอยังเปิดเผยว่าสามีของเธอสารภาพทุกอย่างหลังจากกลับถึงบ้าน ปรากฏว่าบริษัทของเขาได้แจกโบนัสช่วงสิ้นปีจำนวนเงิน สามหมื่น หยวน หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ แสนบาท และสามีของเธอนำมาแอบซ่อนไว้ในผ้าห่ม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ